มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนกับทางร้านของเรานะครับ เป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ขายเฉพาะรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้น กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะฮะจะเป็นสีบลูกลางๆออกไปหาเข้มกางเกงตัวนี้จะไม่มีกระดุมนะฮะกางเกงตัวนี้จะไม่มีกระดุมจะใช้เป็นที่แปะแล้วฉีกอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะฮะในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะฮะแต่ส่วนอื่นๆสวยสภาพสวยสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับทุกคนเห็นไหมฮะสภาพสีออกสีกลางๆออกไปหาเข้มเหมาะมากๆกับคนที่มาในแนวนี้นะฮะกางเกงตัวนี้จะเป็นงานประเทศเม็กซิโก ขนาดตามป้าย W36 L 30 ขนาดวัดจริง L 37 ยาวทั้งตัว 38.5 ปลายขา 8.7 นิ้ว ราคา 950 บาทนะฮะท่านไหนสนใจตรงไซส์ท่านไหนนะครับเหมาะเอาไว้ใส่ทำงานหรือใส่เที่ยวก็ได้เช่นกันนะครับสามารถต่อรองพูดคุยราคากันได้นะฮะสำหรับกางเกงตัวนี้จะลดให้เป็นกรณีพิเศษนะครับลูกค้าทุกท่านนะฮะ ท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยต่อรองราคาได้ที่เบอร์โทร 096 151 9525 กางเกงของเราแต่ละตัวจะรีวิวให้ลูกค้าดูแบบชัดเจนทุกตัวนะฮะขนาดตามป้าย W36 L 30 จะเป็นป้ายประเก็นนะฮะนี่นะฮะสภาพสีของกางเกงก็จะเป็นสีบลูกลางๆออกไปหาเข้มนะครับกางเกงยีนก็จะมีอยู่หลายเฉดสีนะจะมีสีบลูแบบเข้มๆเลยก็มีแล้วก็จะมีสีบลูกลางๆนะฮะ มาดูงานปลายขากันครับผมงานปลายขาจะเป็นการตัดเย็บมาก็เป็นเรื่องปกตินะฮะถ้าว่าตัวไหนยาวไปก็ต้องตัดเย็บใหม่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ อย่างเช่นตัวนี้เป็นการตัดและพับเย็บมาใหม่นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปนะฮะอาจจะไม่พอดีกับเจ้าของเดิมก็มีความจำเป็นต้องตัดก็ต้องตัดนะฮะอย่างผมก็เช่นกันฮะถ้าสั่งกางเกงมานะฮะก็ถ้าขายาวก็ต้องไปตัดเย็บใหม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะ ราคาเสนอราคาเปิดที่ 950 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้สภาพสวย ทุกอย่างเหมือนเดิมใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะสนใจกางเกงตัวนี้สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับที่เบอร์โทร 096 151 9525 ตะเข็บเปิดสวยๆ กระเป๋าด้านในสายสกรีนฉลอง100 ปี เพื่อการันตีรีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปี ป้าย silver หรือป้ายค้างคาวแดงยังอยู่ครบทุกอย่าง หรือป้ายแคร์ต่างๆนะฮะ อยู่ครบทุกอย่างนะฮะนี่นะครับป้ายแคร์ลูกค้าท่านไหนสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะทางเรารีวิวให้ดูทั้งภายนอกและภายในด้านหน้าและด้านหลังไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในเรารีวิวให้ดูทุกจุดนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะดูตรงไหนอีกก็สามารถแจ้งทางแอดมินเราได้นะครับทางแอดมินเราก็เป็นลูกหลานนะฮะที่อยู่ในครอบครัวนะฮะก็เป็นคนคอยให้บริการต่อบริการลูกค้าทุกคนนะครับตะเข็บเปิดทั้งสองข้างสวยๆสีน้ำตาลอ่อน เราให้ดูทั้งภายนอกและภายในทุกด้าน เดี๋ยวเรามาดูสีด้านหลังภายในกันนะครับเห็นไหมครับ ปกติทุกอย่างนะฮะกางเกงตัวนี้จะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 Made in Mexico ขนาดตามป้าย W36 L 30 วัดจริง L 37 ยาวทั้งตัว 38.5 ปลายขา 8.7 Made in Mexico ราคา 950 บาท สนใจติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการทุกท่าน